ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มกราคมพุทธศักราช 2567 นะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหรที่ดวงดาวเดินจริงมาอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรว่ากันไปนะแต่เราจะชี้เฉพาะแค่การงานการเงินความรักเอาโหราศาสตร์ขึ้นเลยว่าเป็นอะไรยังไงแต่เราจะใช้ไพ่เทมดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำไงให้ดีขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนการเงิน ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อาจารย์จะเปิดนะครับโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับหลักสูตร2เดือนนะครับก็จะเรียนนะครับทุกวันจันทร์กับวันอังคาร นะครับเรียนตอน1ทุ่ม นะครับไปจนถึง3ทุ่มนะครับเรียนอาทิตย์ละ2วันนะครับวันละ2ชั่วโมงก็เท่ากับว่า4ชั่วโมงนะครับเดือนหนึ่งก็เรียน4ครั้งก็เท่ากับว่า16ชั่วโมงเราเรียน2เดือนก็เท่ากับว่า32ชั่วโมงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการมีรายได้เสริมเหมาะสำหรับท่านที่เตรียมตัวสำหรับเกษียณท่านมีวิชาพยากรณ์ติดตัวไว้รับรองนะครับวิถีชีวิตชะตาชีวิตจะไม่ตกอับแน่นอนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อตามไลน์ข้างล่างมาได้เลยหลักสูตร2เดือนราคา 5,000 บาทจ่ายเต็มจำนวน 5,000 บาทสำหรับเรียน2เดือน32ชั่วโมงผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับนะครับของชาวราศีพิจิกดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดีนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนล่ะก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีเมษนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปอยู่ในเรือนของอริก็แสดงว่าคำว่าอริเนี่ยมันแปลว่าปัญหาอุปสรรคนะสิ่งที่อึดอัดใจสิ่งที่ไม่สบายใจแสดงว่าเงินเนี่ยหมดไปกับหนี้สินหมดไปกับคนอื่นยืมหมดไปกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวโอ้โหหมดไปสารพัด นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะว่ามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายเฉพาะคนคนเดียวนะแต่ที่แน่ๆดาวจรเนี่ยการเงินเนี่ยมีปัญหาเงินอยู่ในเรือนอริเนี่ยพยายามอย่ามีหนี้มีสินนะครับทำอะไรได้ก็เอาเท่านั้นอย่าใช้จ่ายเกินตัวนะครับและดาวพฤหัสบดีเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเวลาอยู่ในเรือนอริถ้าเราใช้ความรู้ความสามารถหรือเรียนรู้หรือศึกษาหรือค้นคว้าเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองก็จะทำให้คุณเองเนี่ยมีองค์ความรู้เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองได้นะครับแต่แน่นอน ภพเรือนเนี่ยทำให้มีปัญหาสำหรับชาวราศีพิจิกก็อย่าวางใจนะให้นึกเสมอว่าถ้าไม่มีก็ไม่ใช้ นะครับแต่อย่าไปเป็นหนี้นะครับไพ่มาเตือนโทษทีโหราศาสตร์ดวงดาวเขาบอกมาประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเรามาดูซิว่านะครับไพ่นะครับจะเสริมยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะเกี่ยวเรื่องของปัญหาเรื่องของการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังปัญหาหนี้สินปัญหาต่างๆนะครับ ไพ่มาบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับให้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ นะครับนะเรื่องของการเงินที่มันมีปัญหาเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับมันมาจากทัศนคติมุมมองความคิดของเรา ข้อหนึ่งนะบางคนเนี่ยการเงินการทองเนี่ยช็อตไม่รู้จะช็อตยังไงแล้วแต่ไม่เคยเห็นสภาวะตัวเองเลยว่าเงินเราเนี่ยมันช็อตยังไงยังคงไปหยิบยืมยังคงไปรูดบัตรยังคงไปขอยืมคนนู้นคนนี้คนนั้น ไม่เคยกลับมามองเลยว่าไอ้การเงินเรามันมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับจะเกิดจากการฟุ่มเฟือยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับหรือใช้เงินเกินตัวหรืออะไรไม่เคยเลยเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่หลงผิดแล้วก็หลงผิดชนิดที่แบบว่ากู่ไม่กลับด้วย นะครับนะนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วว่าเงินทองของคุณเนี่ย นะที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปอะไรเอาละถ้ามันหายไปเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆค่าบ้านค่ารถอันนี้มันแก้ไขกันไม่ได้นะหรือหมดไปกับการ support ดูแล คนในบ้านคุณพ่อคุณแม่อ่านนี่มันก็แก้ไขไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มัน fix แต่ตรงนี้มาพูดถึงเรื่องนิสัยคุณเนี่ย ให้คุณลองมานั่งพิจารณาดู นะครับว่าเงินคุณเนี่ยมันหมดไปกับการฟุ่มเฟือยเรื่องอะไรบ้างนะแล้วก็เอาปากกามาจดมานั่งมาคิดดูซิว่าเราจะหาวิธีแก้ไขยังไงนะค่อยๆทำไปเดือนนี้อาจจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราตั้งใจวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้พรุ่งนี้ไม่ได้ปรืนก็ต้องได้เอาแค่นี้แหละวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ นะครับเอาประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องสำเร็จสักวันแต่ขอให้เรามีความตั้งใจจริงว่าเราเองจะนะครับเรียนรู้ว่าเงินทองแต่ละบาทที่เรา หายไปเนี่ยมันหายไปเรื่องอะไรแล้วเราก็ค่อยๆแก้ นะครับค่อยๆผลักดันไปมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะแต่ดีกว่าเราแบบปล่อยปละละเลยไม่ใช่อะไรเลยนะครับไพ่ก็มาบอกประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูเรือนคู่ครองกันนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับก็คือดาวนะครับพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีพิจิกตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่19เลยเขาเรียกปัตตนิทับลักษณ์ก็จะเป็นช่วงที่ถูกคน มาจีบเยอะก็ได้ถ้าเป็นคนโสดนะครับเพราะว่าคำว่าปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนที่คู่ครอง นะครับมากลุ่มถึงเรามาถึงเราเขามาหาเราให้นึกสภาพเนาะมีคนมาเยี่ยมเยียนเรา นั่นก็หมายความว่าการที่มาเยี่ยมเยียนเราเนี่ยแล้วเขาได้ตำแหน่งปากก็แสดงว่าเขาอ่อนน้อมถ่อมตนนะถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยจะมีคนที่เข้ามานะครับเราจะมีอำนาจต่อรองทำนู่นทำนี่ได้มากมายนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรัก ก็จะเป็นช่วงที่เขาหยิบยื่นสิ่งดีๆไมตรีมาให้นะครับอาจจะชวนไปเที่ยวอาจจะพาไปกินข้าวซื้อของฝันให้คือ อารมณ์ประมาณว่าทำให้เรามีความสุขอ่ะ นะถ้าเกิดในพื้นดวงเราไม่ได้เสียนะครับก็ถือว่าโอเคนะเราเหมือนเรามีอำนาจเหนือกว่าคู่สัญญาของเราอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะให้ความรัก นะครับสมบูรณ์มีความสุขนะครับนะ ไพ่นี้นะครับเป็นไพ่พระพรหมนะ คือไพ่พระพรหมเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการบริหารจัดการขององค์กรบริษัท นะครอบครัวคนในบ้านนะครับก็ดีนะครับนะเวลาคนเขาเข้ามาเราก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของวิถีชีวิตครอบครัวนะเพราะเป็นช่วงที่ดาวคู่สัญญาเขาจะยอมฟังเรานะเพราะปัตตานีมาถึงเราเนี่ยนะถ้าเรามองในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของอนาคตนะครับแล้วถ้ามองในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าของวิถีชีวิตแต่ละคนเนี่ยเราสามารถคุยในเรื่องของอนาคตของกันและกันได้ ว่าเราจะเป็นในทิศทางอะไรนะสำหรับคนวัยหนุ่มสาวก็สามารถคุยกันได้ว่าจะเป็นยังไงศึกษาอะไรต่อไหมทำให้หน้าที่การงานของเราเจริญก้าวหน้าแต่เป็นคนรุ่น วัยกลางคนแล้วก็ ทำยังไงถึงจะก่อร่างสร้างตัวคุยกันปรึกษากัน นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิตนะครับเป็นจังหวะที่คุณเองนะครับนะควรที่จะนะครับปรึกษาหารือกับคู่ครองเพื่ออนาคตนะครับนะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะก็ลองดูว่า วิถีชีวิตของเราเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรที่มันพอจะคุยกันได้อะไรที่มันดีก็เสริมกันไปอะไรที่มันไม่ดีนะครับก็ค่อยๆลดลดลดแล้วก็เลิกกันไปนะครับบางคนเนี่ยติดเรื่องอบายมุขเรื่องของการพนันนะครับก็ต้องค่อยคุยกันมันต้องคุยกันอะว่ามันจะยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้เรื่องของความเพลิดเพลินแต่ละคนเนี่ยมันเป็นกรรมติดตัวของแต่ละบุคคล นะครับแล้วการที่เราเข้าไปข้องแวะหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับกรรมของคนคนหนึ่งนะครับแล้วมันผูกมัดกันด้วยพันธะต่างๆเรื่องลูกเรื่องหน้าตาทางสังคมเรื่องอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้มันมีปัญหานะมันก็ต้องแก้ด้วยการที่พูดจากันคุยกันแล้วแต่เกิดว่า ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังไง คือถ้าเราเจตนาที่อยากจะให้มันเจริญแต่เขาไม่ยอมเจตนาเจริญกับเราเนี่ยอันนั้นเราต้องพิจารณานั้นนะว่าเราจะไปต่อหรือพอซ้ำนีอะไรประมาณนี้นะเราก็ต้องพิจารณาเอานะครับให้มาเติมถึงในเรื่องของความมั่นคงในครอบครัวนะครับนะอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรือนการงาน นะครับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวนะครับพระอาทิตย์นะฮะเราจะเรียกว่าภพกรรมะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวอังคารเดินดีมาก <laughs> โทษทีในช่วงของเดือนนี้นะดาวพระอาทิตย์นี่เดินแบบปังปุริเยเปปุริยังเลยอ่ะนะดาวเจ้าเรือนกรรมะคือดาวอาทิตย์ไปสถิตอยู่ในราศีธนูโอ้โห1-14เลยอันนี้คือบอกว่าทำงานแล้วมีผลงานมากนะกรรมะไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็แสดงว่าการงานเนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานเข้าตาทำงานให้ อะไรครอบครัว นะครับมีชื่อเสียงหรือทำงานให้บริษัทนะครับมีชื่อเสียงได้หมดเลยเพราะว่ากรรมะไปกระดุมพระคือได้งานที่มันถูกอกถูกใจแหละนะครับหรือทำงานสำเร็จนะทำงานได้เงินเงินมากเงินเยอะนะครับทำงานเนี่ยก็มีโอ้โหคนเอางานมาให้เยอะแยะทำให้เกิดเงินเกิดทองอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะครับให้แบบงานให้เงินให้อะไรประมาณนี้นะมันปังปุริเยเปปุริยังนะครับได้ไพ่ยามาไพ่มาเตือนอย่างนี้นะครับว่า คือไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความตั้งใจจริงเขาบอกว่าให้คุณทุ่มเทนะครับแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกนะอันนี้ต้องถูกด้วยนะถ้าผิดไม่ได้นะเช่นไปเกี่ยวเรื่องของสีเทาหรือเกี่ยวเรื่องอะไรเงี้ยมันคนละประเด็นกันนะครับเพราะว่า ได้ไพ่พญายมหรือพญายมราชเนี่ยตัดสินคดีความคนขึ้นนรกสวรรค์เนี่ย นะถ้าเราเปรียบถึงมันเป็นลักษณะการชั่งใจเวลาเราจะทำงานหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่เนาะถ้าเราเอาคุณสมบัติที่ดีเกี่ยวเรื่องของความตั้งใจมีความมุ่งมั่นยึดมั่นในความถูกต้องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะทำให้งานคุณสำเร็จนะครับแล้วงานเนี่ยเขาก็มาเตือนอยู่ว่าถ้าเกิดว่าบางทีเราทำงานเนี่ยมี ลูกค้าเยอะลูกค้ามากเนี่ยนะคุณยังไงก็สุดแท้แต่ต้องมีความซื่อสัตย์หรือมีจรรยาบรรณในอาชีพของคุณนะไม่มีการยัดไส้ไม่มีการหลอกตาไม่มีอะไรเงี้ยนะเพราะไพ่มาเตือนนะอย่างเงี้ยเนี่ยไพ่พญายมราชเนี่ยท่านมาเตือนว่าทำงานให้มันซื่อสัตย์สุจริตนะครับดีที่สุดถ้าเกิดว่ามีการเล่นแร่แปรธาตุหรือคดโกงอันเนี้ยผลกรรมมันจะตามนะครับนะมันก็จะส่งผลให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมีปัญหาอะไรประมาณนี้ตีกลับนะมันก็จะทำให้นะครับมีปัญหาได้นะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้ข้อให้ตั้งใจข้อดีคือให้ตั้งใจให้ทุ่มเทให้มุ่งมั่น นะครับแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแค่นั้นเองไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ